ธรรมาปหิตาธรรมาอาจตปหิตาธรรมา อาจตารมณธรรมาปหิตารมณธรรมาอาจตปหิตารมณธรรมา สานิทัสนะสัพปติกาธรรมานิทัสนะสัพปติกาธรรมานิทัสนะสัพปติกาธรรมาโอ้เลขงามเสียว่า
โอ้งามเนาะ
เลขอย่างงามเลย
งามงามงาม
มาเถระมาเถระพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ แม่เลขงามเถอะงามเถอะ
งามคือเก่า
งามงามงามเถอะ
มาแล้วตัวเลข
งาม เอาซ้ำนี่เราเดี๋ยวนี้
งามไปจักโตครับอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์แล้วครับ
ไปจักโตแล้วครับ
เอาสามตัวสองตัว
ได้สองตัวแล้วตัว
ได้สองแล้ว
ฮะ
ได้สองตัว
สองตัวแล้ว
เห็นมันเย็นค่อยๆเอาออกครับอาจารย์
โอ้เหรียญงามงาม
เอานิ่งๆเด้ออาจารย์นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเบิ้งยกกล้องขึ้นแล้วมันเกิดอะไร
ยกกล่องเดี๋ยวสิผิดพลาด
ในสดอยู่
เหล็กงามครับคนเหล็กงามครับ
เก้า เก้าแล้วมาแล้วละเก้า
เก้ามาแล้ว
ห้า
อืมบาท
ศูนย์
เก้าห้าศูนย์อาจารย์เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอาจารย์จะเอาออกมาให้ดูอีกทีนะครับ
ใครยังไม่แชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เชือกนะคะของอาจารย์
เดี๋ยวหมดก่อนเนาะเก้าหาศูนย์เนาะพิมพ์เหมือนกันเด้อพี่น้อง
พี่พี่พี่พิมพ์เด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ตัวอะไรคะพระอาจารย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ค่ะ
ออกมาเลยวันที่หนึ่ง
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ขออนุญาตบ่ได้ถึง
ขออนุญาต
มาครับเก้าห้าศูนย์
เก้าห้า
อาจารย์ว่าเก้าห้าศูนย์เด้อพี่น้อง
เตรียมกระดาษปากกาด้วยครับเด้อ
ห้าศูนย์พิมพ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 ์
ใส่เวลาก็โดนเลยเกี่ยวเพิ่น
โอ้เพิ่นอยากให้พ่อแห้งแล้วใส่เวลาบ่โดนเลยออกมาเป็นตัวเลย
เอฟ ซี
เพิ่นเพิ่นอยากให้
เลขเชือกอาจารย์กว้างนะคะครั้งที่แล้วสอง เจ็ด
เอาลงพิมพ์พิมพ์ด้วย
สามตัวแตก
อาจารย์ย้ำตัวเลขให้ไหมนะคะ เอฟ ซี ว่า
เก้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า
แล้วแต่จะทำเอา
หมุน
แล้วแต่สิหมุนเอา
เก้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า
เก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าเด้อ
ศูนย์ห้าเก้า
เลขเชือก
ย้ำให้นะ
งวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะงวดที่แล้วเข้าสามตัวนะคะ
อาจารย์ย้ำเดี๋ยวมันแตก
ตุย
เดี๋ยวมันเย็นก่อนค่อยเอาออก
มันหมุนเองเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าอาจารย์จับผิด
สี่สามงวด
แม่
บ่ย้ำบ่เทียนใส่ย้ำให้ซื้อดอกว่าหันย้ำ
สองเจ็ดเก้า
มันออกมาเป็นตัวเลยล่ะเก้าห้าศูนย์ว่าหั่น
เก้าห้า
ออกมาเป็นตัวเลยเหรอ
จ้า
รอบนี้จะเอาสามตัว
มันออกมาเองได้เนาะค่ะ
ใช่ครับ
ก็ออกมาเองพี่น้องก็เห็นเห็นอยู่เลยล่ะ
เป็นจังได
อย่าทายเอาหนาอาจารย์เด้อ
อาจารย์
มันบ่บ่
ประกาศเมื่อกี้เนี่ยบอก
ขันค่ะพระอาจารย์
หลังจากเพิ่นทำพิธีเนาะ
อาจารย์จะปลุก
ว่าเก้า ห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์นะครับ
ศูนย์ห้า
ยันจะโขทักขินาทินาสังคัมมิสุปสิทธิตาทิคารตังมิตายัสถานัง
ได้แล้วพี่น้องตัวเลขเก้าห้าศูนย์เดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งอีกที
โตเก
บ่เก่าก็
ชุดเดียวเลย
ลาพลัญจะภิกขุนมนุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปะกันติอ้าว
อยู่
อยู่แล้ว
เก้าห้า
อยู่แล้ว
จุ่มปูดเลย
เก้า
ตัวไหนครับอาจารย์ได้เชือกงวดที่งวดที่สองนี่
งวดที่สองนี่เนาะ
งวดแรกสองเจ็ดเก้า
งวดแรกสองเจ็ดเก้าอันนี้เก้าห้าศูนย์
งวดงวดที่สองได้เก้าห้าศูนย์มาครับอาจารย์
แมนเก้าห้าศูนย์ เอฟ ซี เด้อ
เดี๋ยวท่านเรา
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอดู
ให้
น้ำตาเทียน
เย็นได้ไหมอาจารย์เดี๋ยว
เดี๋ยวออกมา
เบิ่ง
กลับ
คัก
ด้วยนะคะ เอฟ ซี
เลขศูนย์หมุนติ้วเลยล่ะออกที่เรียน
ฮะ
ๆเลขศูนย์หมุนติ้วก้อนหมูเลย
เออหมุนมาก่อนติ้วตามมาด้วยเก้าเสื้อแบบว่าซับเอาคือหกกลับบางหันละ
ค่ะ
สองเจ็ดเก้านะเสื้อซื้อหกกลับเอา
อันอันนี้เป็นงวดที่สองเนาะอาจารย์
งวดที่สอง
ที่อาจารย์จะทำพิธี
งวดนี้ล่ะงวดเบิ้งสามเหลืออีกเข้างวดนี้เหลืออีกงวดหนึ่งเด้อ
ครับ
จะให้
อาจารย์นี่สิให้สามงวด
อาจารย์จะทำพิธีให้สามงวด
จ้าเหลืออีกงวดหนึ่ง
ที่สอง
งวดสุดท้ายเบิ้งหมอลำ
ครับงวดสุดท้ายเลยเบิ่งหมอลำ
งวดที่สาม
ไปตังก๋วยเตี๋ยวบานแหดแล้วเนาะอาจารย์
เอ อเบิ้งหมอลำเลย
หมอลำมันแหด
จะให้สาม
ผู้ใดบ่ซื้อบ่ถือ
ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ซื้อแล้วเนาะอืมเต็มเต็มๆเลยล่ะงวดนี้
เลขซ้ำนี่หนึ่งเนาะบ่แม่นเลข
แต่เลขคำนวณอาจารย์ก็บ่ให้หลายเด้อล่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์เราตกออกมาก่อน
ให้ผู้ซื้อผู้ถือ
นี่เก้าห้าศูนย์
ออกไหมครับอาจารย์
นำ
อาจารย์
ออกออก
เอาออกได้ยังครับ
เอาเอาออกได้แล้วครับ
อาจารย์จับค่อยๆนะครับ
ค่อยๆค่ะ
เป็นแจกอยู่นะครับอาจารย์
บ่แตกหรอกแห้งแล้ว
ตัวนี้เลขยังอาจารย์
นี่
นี่เลขเก้า
เก้าเก้าโอ้ชัดเจนกับว่าเชงเลย
บอกเก้ากับหกแล้ว
เก้ากับหก
บ่เก้ากับหกละเอ้าคืองวดว่างหันละ
ตัวนี้
อันนี้
อันนี้
ตำไทยนะคะ
อันนี้เก้าคือกัน
แต่ว่าที่ตีเป็นศูนย์นะอันนี้มันเป็นศูนย์แต่นี่
แล้วว่าเป็นศูนย์อืมนี่ห้าห้าชัดเจนกับว่าเชงเลยเนี่ยพี่น้อง
หาชัดเจน
อ่ะ
เก้า
น้ำค่ะ
ห้าศูนย์
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าเอา
กดไลค์กดแชร์ด้วย
เก้าหกห้าก็ได้เด้อพี่น้อง
เอาเลขหกก็เลขเก้าศูนย์เนาะ
ตามเลยค่ะ
เอาหกเอาหกห้าศูนย์
เขียนเขียนเขียนเพิ่มเนี่ย
เด้อ
เอาเก้าหกห้าเนี่ย
เออเอาหกห้าศูนย์นำ
เออหกห้าศูนย์น้ำ
อันนี้มันบ่ครับ
เออนั่นละ
เก้าหกห้าน้ำเนี่ย
เก้าหก
เลขได้แล้วค่ะ
บ่ว่าต้องตัดดอกสามตัวไปตัดเอาโลด
อ่ะให้เพิ่นไปตัดเอา
ครับเอาตัดมันสิเต็มกระดาษ
ทิ้งใส่ฐานหม่องไต่ผัก
เก้า
เดี๋ยวแป๊บหนึง
ศูนย์ห้าเก้าหกห้าบอกครับอาจารย์
เอาเอาหกหางเนี่ยบุญท่าน
เก้าศูนย์ห้า
เขียนเขียนเก้าหกห้านั้นเนี่ย
เก้าหกห้า
เพราะว่าตัวศูนย์เนี่ยมันบ่เป็นเลยเบิ่งคือเลข
อาจารย์
เนี่ยที่แรกมันมันเป็นนี่นะ
มันหักบ่ครับอาจารย์
มันมันเป็นจุดน้อยๆไป
ศูนย์น้อยนะอันนี้ก็ที่เป็นเลขเก้าละบ่เก้ากับห
แต่ว่าอาจารย์ว่าเก้าศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้า
เอาเก้า
หน้าขนาดนี้เขาเบิ่งนี่มันศูนย์มันทะแม่งทะแม่งนะ
เนาะแต่เลยอยากให้ว่าเป็นหก
หกเก้าห้าก็ได้นะครับ
หกเก้าห้า
เก้าหกห้าอะไรเนาะ
ครับ
เอาเบิ้งตา
โอเค งาม
เบิ้งตามสายตา ตาไผตามัน
ว่า เอฟ ซี เห็นเป็นตัวอื่นก็ลองตีบ้าง
อืม
แต่
เอาเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ว่าอาจารย์ตีให้เก้าศูนย์ห้าหรือว่าศูนย์เก้าห้าห้าศูนย์เก้าเอาบุญทัพเอาไปโชว์หน่อยก่อน
เอาไปพิงไว้มึงนะครับพิงไว้มึงคันเลย
พิงไว้ขันก็ได้
พิงไว้คันเลย
พระอาจารย์กว้างเชือกผีเต็มลำสะแทกงวดที่สอง
ซื้อจังไดก็ให้ติดศูนย์ไว้เด้อ เอฟ ซี เรื่องงวดนี้
นั่น
อันนี้ครับอาจารย์
ไว้ขันทั้งพี่ไหม
ให้ติดศูนย์ไว้เลขงวดนี้
อ๋อ
เอาไว้ขันนี่ไหม
ครับ
ไว้ขันของเชือก
ให้ติดศูนย์ไว้
เออนั่นแหละพอครับพออาจารย์พอ
มักมักศูนย์หยังก็เอา ให้ซื้อติดศูนย์ไว้เลขคำนวณกับอาจารย์ก็ได้ศูนย์นะ
อ๋อครับ
ครับ
เปิดอาจารย์ลูกก่อน
เลขเชือกนะครับ
งวดบ้างหันงวดบ้างหันอาจารย์คำนวณอันเจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อืม
ไอ้เลขเชือกก็มี
เจ็ดเก้า
มีเจ็ดกับเก้าคือกันอันงวดนี้อาจารย์ว่ามีศูนย์นี่
งวดนี้ศูนย์
อ่างวดนี้ก็ได้ศูนย์
ใจมักแห้งๆนี่สิบวกเด้อ
ครับ
อาจารย์มักแห้งๆคือศูนย์ห้าเลขงวดนี้
โอ้
ครับ
ศูนย์ห้า
อืม
เอา
ศูนย์ห้า
อาจารย์มักแง่งคือ
มักแห้งๆคือศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
พี่น้อง
เต็มลำสะเทียด
เต็มลำกระเทียด
เพราะว่าอาจารย์บอกว่า
ออกคือเก่า
ศูนย์มันหมุนติ้ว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 
งวดที่สามเบิ้งหมอลำพี่น้อง
งวดที่สามเบิ้งหมอลำหักกดไว้ตีไว้กับพอฟังหัวคือเก่า
เอา
กดไม่ตีไว้ก็บ่ฟัง
หัวคือเก่า
ออกคือเก่าครับผม
คือเก่าอาจารย์ก็ว่าจะสู้งวดได้ละเลขอาจารย์หัวคือเก่ากันอยู่
เก้าห้าศูนย์
ผู้ใดนี่เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีล่ะ
นะพี่น้อง
สาธุสาธุค่ะ
เบิ้งดูแล้วโอ้ยจะบะเชงเนาะ
ไหลสดก่อนมูบ่ได้
เอาพอมาไล่เสียหลังโง่ที
พอพอสัญญาณบ่ค่อย
ไล่ก่อนมูเขาสัญญาณลง
สัญญาณลง
พลาดเลย
พลาดเลย
มานะคะ
พลาดเลยสิ
เต็มลำสะแทกค่ะ
เกิดผู้ใดน่ะ
เอ้ย
ไอ้ทำไปไม่วัด
ไปท
โอ้
ไม่ขาดเยอะ
ำไอ้ไอ้
บ่มีหยังพี่น้องมาครับเกือบที่สุด
ผมคิดอื่น
เอาทางไล่สด
ผู้เบิ่งบ่ล่ะเราอีสาน
ครับ
ไล่สวนมีผู้เบิ่งบ่
เบิ้งอยู่ครับ
ค่ะ
เบิ้งหลายครับพี่น้องเบิ้งหลาย
วันนี้อาจารย์มั่นใจตัวใดครับศูนย์
จบไลฟ์สดเท่านี้ก่อนนะคะ
งวดนี้ซื้อหยังก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้ แต่มักที่สุดคือศูนย์ห้า
ศูนย์คือศูนย์
อันนี้ก็ครับอาจารย์
ยังอาจารย์
งวดนี้มักไหนก็
มักศูนย์ห้าหาศูนย์
ซื้อยังก็ได้
ซื้อหยังก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้ เรียกงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สีมานี่
ซื้ออะไรก็ได้
ให้ติดศูนย์ไว้
มีศูนย์
การันตีว่าศูนย์มา
ศูนย์นั้นครับ
ศูนย์ห้าตัวนี้
สายวิ่งสายรูดเอาไปเลยศูนย์ตัวเดียว
เพราะว่าเลขคำนวณพระอาจารย์ก็ศูนย์เม็ดเดียวเนาะ
ค่ะ
อืมนี่ก็มาเฮ็ดอันนี้ก็ได้ตรงกัน
เชือกกันมาได้ ตรงกันมีศูนย์คือกัน
เออศูนย์พิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เอ้ยคือคืองวดที่แล้วนั่นล่ะก็บอกพิจารณาเบิ่งเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะวะ
ผมจะออกคู่
งวดนี้ก็สิมีคือเก่าละ
ขอให้เฮงๆ
ให้มันเข้าสามตัวคือเก่างวดนี้บอกเพิ่นแล้วล่ะ
ที่เข้ามารับ
ศูนย์มาแรง
อืม